หลงครับ หลง หมดเวลาแล้วครับ หลงครับ หลง เชิญนอกบ้านครับ หมดเวลาแล้วครับ บุญหลงครับ ลุกครับ ลุกสิครับ แหม ลุกแหม ไปข้างนอกเร็วๆ ไปนอกบ้านได้แล้ว บ่ต้องมาง้างหำเลยมึง ลุกเร็วๆ ไปนอกบ้านเดี๋ยวนี้ เอา เว้าแนมเบิ่งหน้าอีก เอา ไปเร็วๆ ออกไป ออกไปได้แล้วครับ จะออกไปไหมครับ ฮะ เอา หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วครับ ออกไปได้แล้ว โอ้ย เว้ายากเว้ย หมาตัวนี้ มันย้านเสียงกระโพกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันออกพรรษานะครับเนาะ กะเป็นเรื่องปกติของสุนัขของหมานะครับ ที่จะตื่นตระหนกตื่นตกใจนะครับ เสียงพลุเสียงประทัดนะครับ กะบ่เป็นหยังดอก หยอกเขาเล่นซื่อๆ นะครับ กะแกก็เข้ามานอนตั้งแต่เว็นพุ้นละ เสียงตั้งแต่เริ่มฟ้ามืด ส่วนทางบ้านผมมันก็จะกระจุดกันโป้งป้างโป้งป้างกัน หมาก็ย้านเนาะครับเนาะ <laughs> เข้ามาในบ้าน ช่วงนี้ก็เริ่มเงียบแล้วละ เริ่มห่างๆ แล้วล่ะครับ โดนๆ มีเสียงเทื่อนึง พอเพิ่นได้เข้ามาเพิ่นก็บ่อยากออกไปเด้ เฮ้ย ลง ไป ไปนอกบ้านไป ไปเร็วๆ ออกนอกบ้าน ลุกเร็วๆ ลุก ลุก เร็วๆ บ่ไปพี่น้อง <laughs> นั่น นั่น ลุกเร็วๆ ลุกเร็วๆ ไปเร็วๆ ลุกไปนอกบ้านเร็ว ไป ลุกเร็ว บ่ไปครับ เสยครับ คือสิบ่ออกไปแล้วล่ะ เบิ่งทรงคืนนี้คือสินอนในบ้านล่ะครับ พระเอกเฮามื้อนี้ หลง ลุกเร็วๆ ไปนอกบ้าน ไป หมดเวลาแล้วลูก บ่สน บ่สน เพิ่นยังย้านครับ แนมมีเสียงตุ่มเมื่อกี้ มีแนมเบิ่ง <laughs> ครับ ก็น่าเห็นใจนะครับเนาะพี่น้อง สุนัขเนาะ ทุกปีนะครับ ก็จะมีข่าวว่า หลังจากมื้อออกพรรษาก็สิมีข่าวหมาหลง สุนัขหลงนะครับ หลงทางซี้นะ ตื่นเสียงประทัด หลงทาง ประมาณนั้นนะครับ ก็มื้ออื่นก็ท่าเบิ่งข่าวหั่นล่ะ เบิ่งทรงนะ นั่น โอ้ย มีถอนหายใจพร้อมอีก เอ้า บ่ออกก็บ่ออก โอเคครับพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะครับผม <laughs> ถ่ายเล่นๆ บ่มีเวียกครับ สวัสดีครับ